เรียกพี่นั่นแหละพี่พายามดิผมกุยืนยัน พี่ไม่ได้คือพายามพี่คือไผ่งามผมปฏิกิ นั่นผมปฏิกินั่นแหละนั่นแหละ กับ ไผ่งามหรือพายงามก็ พี่นั่นแหละมาเถอะขึ้นไปบนบ้านกันดิผมกุเอ่ยกลัวยังไม่คัน การกลัวดิผมกุ ก็พาผมขึ้นไปบนบ้านอย่างรวดเร็ว บ้านใครที่ประกุก่อไก่กาขอบผมก็ใหญ่กลม มโห การอลังการงานการจริงๆ เป็นเรือไกล เป็นเรือไข่ไม้คะ ขินกัน ไม้เนื้อแข็งขนาดไม่ หักงอ ย่าน เลี้ยงบัวบานบุรีกายอยู่ ลำดวนดอกผุกาละเว ขึ้นคาคะกิน คึคลานเนือนนอน รูปพันเกื้อก็ไม่ หม่นมอน ไม่มุนมอ หมาน มีหอในกาเรือนนอ หอเรืองามยอมปู่ อยู่ด้านข้างเป็นบ้านอนุก่อเหตุละ กิกีอุหะที่ขุนกาคลืนเลย พี่ กลืนเลยหรือพี่พายมาการนี้ดิผม กุพูดแล้วดัน แล้วดึงผมกลัวผมปลิว กามือยังไม่คันกับก้าวขาคันใด นั้นผมได้ยินเสียงแว่วหวาน เกยแกขับขี่พามาไกล